มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะ <laughs> คือโดยภาพทั่วไปแล้วเนี่ยตามโครงสร้างประชากรเนี่ย ที่ศึกษากันมาเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าทางเราเองเนี่ยส่วนของกำลังแรงงานนะฮะ ที่มีต่อภาคเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย มันเริ่มถดถอยลงนะฮะเพราะว่าจำนวนประชากรโดยรวมของเรามันลดลงแล้วก็เอจิ้งมากขึ้น นะเขากำลังพูดถึงว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรนะในแวดวงของทางราชการหรือภาคเอกชนเนี่ยจะขอให้เขารับเอาคนที่เกษียณอายุเนี่ยเข้าไปทำงาน
ค่ะ
ให้มากขึ้นได้ไหมเพราะว่าบ้านเราเนี่ยคนที่อยู่ในระบบเองเนี่ยมีจำนวนน้อยเนาะ ที่อยู่ในประกันสังคมมันแค่14ล้านประมาณ14ล้านกว่าคนเท่านั้นเองที่เหลือ20กว่าล้านคนเนี่ยเป็นคนที่อยู่นอกระบบกับพวกชาวไร่ชาวนาอะไรต่างๆพวกนี้เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าว45แล้วฮะเขาก็ทำงานไปถึง2เท่าของ45เขาก็ยังทำกันอยู่นะฮะเพราะว่าได้มีหลักประกันอะไรแต่คราวนี้เราพูดถึงภาคเศรษฐกิจเนี่ยหัวใจของภาคเศรษฐกิจก็คือ ทำยังไงถึงจะปรับตัวขององค์กรเนี่ยให้มีกำไร นะอยู่สม่ำเสมอเพราะว่าเขามอง ตัวผู้ถือหุ้นคือพระเจ้านะฮะเพราะฉะนั้นความคิดก็จะแตกต่างจากระบบราชการหรือระบบโดยทั่วๆไปนะฮะ เพราะตัวแบงก์ต่างๆเหล่านี้ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยโดยเฉพาะสถาบันการเงินเนี่ยซึ่งมีทั้งในระบบ และนอกระบบเนี่ย มันก็มีการจ้างแรงงานอยู่อย่างขนาดใหญ่ 4-5 แห่งนี้ก็ อย่างน้อยก็ 25,000 ถึง 30,000 คนนะฮะที่เป็นพนักงานอยู่ ถ้าเรา มองลึกลงมานิดนึงว่า ถ้ามองในเฉพาะสัก10แห่งที่มีอยู่เนี่ยก็น่าจะมีพนักงานที่อยู่ในองค์กรเขามากกว่า 200,000 คน แต่ถ้ามองในว่าคนที่อายุ45 ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะก็ไม่มีสถิติแน่นอนนะเพราะว่าต้องไปดูจากงบดุลต่างๆพวกนี้ว่าเขาจ้างพนักงานระดับ45คนนี้เท่าไหร่แต่เขาพอดีก็ไม่ได้มีเวลานะฮะแต่คาดเดาเอาถ้าสมมติว่า คงที่ระดับเป็น ทั้งหมดเนี่ยมัน 200,000 กว่าคนนะฮะ ซึ่งถ้าเรามองสัก คนที่อยู่45ปีขึ้นไปเนี่ยก็คงเป็นหลักหมื่นนะคงหลายหมื่นคนอยู่เหมือนกันนะฮะ ที่จะเข้าข่ายที่จะ สมัครใจว่าจะลาออกหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่นอนนะขึ้นก็ว่าถ้าดู incentive ที่ให้เนี่ยก็ไม่เร็วนะผมก็ยกตัวอย่างให้ดูว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเงินเดือนสัก 50,000 นะ แต่เขาเป็นข้างล่างหน่อย executive ข้างล่างหน่อยระดับล่างๆเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการหรืออะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งยิ่งน่าจะสูงกว่านี้นะบางคนก็บอก 70,000 ถึง 100,000 เอาเซว่า 50,000 นะทำงานมา20ปี อายุ45ปีนั้นก็คงจะ มีเงินติดตัวสักล้านหนึ่ง นะเฉพาะส่วนที่ ค่า เกษียณก่อนเนี่ยเกษมสุขอะไรเนี่ย <laughs> ก็จะได้เงินค่าครองชีพบวกจำนวนอายุงานคูณเข้าไปนะฮะแต่เขาก็จะมีเงินส่วนอื่นอีกนะฮะซึ่งเป็นเงินที่เงินช่วยเหลือพิเศษ นะถ้า45นี่ก็คงประมาณสัก เซว่าได้อีกสัก 4-5 แสนบาท ก็จะเป็น1,500,000 บาทนะพวกนี้ก็จะมีเงินติดตัวอีก1,500,000 บาท แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็น executive ก็จะมี provident fund นะในธนาคารต่างๆน่าจะมีซึ่งอันนี้เขาอาจจะมีเงินติดตัวอีกสัก1 ล้านบาท ในช่วงที่เขาเกษียณแล้วก็รวมทั้งเงินที่เคยไปขอ ขอลดหย่อนภาษีแล้วก็สะสมเป็นหุ้นเอาไว้นะฮะพวกนี้ก็
ค่ะ อืม
อาจจะมีอีกสักประมาณสัก2 หรือ 3 ล้านบาทก็ขึ้นกับว่าเขาจะลงไปเท่าไหร่นะแต่ส่วนมากแล้วก็อยู่สักเอาเซเวอร์อีกล้านหนึ่งมันรวมๆแล้วพวกนี้จะมีเงินติดตัวอยู่ตอนเกษียณนะถ้าเขาสมัครใจนะก็จะประมาณ3 ล้านกว่าบาทขึ้นไป ขึ้นกับช่วงอายุ น่าจะแต่ว่าถ้าไปถึงอายุ60นี่ใกล้ๆ60นี่ก็คงจะมากกว่านี้ฮะ
ค่ะ
ก็คงจะอาจจะถึง6 ล้าน 7 ล้านบาทก็หมายว่าอันนี้ก็เป็น endowment นะเป็นเงินที่เขาเอามาใช้ในการตัดสินใจว่าเขาจะอยู่หรือไปนะฮะครับ
อืม ค่ะตัวเลขนั้นน่าสนใจนะคะเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่าก็เป็นเม็ดเงินที่ถือว่าไม่น้อยนะคะคือถ้าใกล้60แล้วเนี่ย แน่นอนว่าคือเป็นตัวเลขเม็ดเงินที่สูงนะคะแล้วก็อาจจะตัดสินใจได้ง่ายนะคะแต่ว่า45กับอาจารย์ค่ะ45ยังเป็นวัยที่ทุกคนรู้สึกว่ายังคงต้องการแสวงหาความก้าวหน้าในชีวิตนะคะกับเงิน 3-4 ล้านเนี่ยเมื่อแลกกับการต้องเปลี่ยนงานตอนอายุ45เนี่ยในมิติของภาคแรงงานอาจารย์ยงยุทธมองว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม
ใช่ฮะ ก็เมื่อสักประมาณถอยหลังสัก20 ปีที่แล้วเนี่ยผมมองอะไรว่าคนอายุ45 ปีเนี่ยนะเขาเรียกเป็นวัยเริ่มต้นของนักธุรกิจนะฮะ
ค่ะ
พอช่วงนั้นจะสะสมประสบการณ์และพร้อมที่จะ take off ทำงานอะไรต่างๆเนี่ยค่าตัวก็มันสามารถจะมองหาแหล่งทำงานอื่นได้แต่พอดีอันนี้ assumption ตอนนั้นมันไม่มี digital disruption นะก็มาใน process ของกระบวนการตัดสินใจใช่ไหมฮะแต่เที่ยวนี้
ค่ะ
ไอ้ลักษณะของไอ้ digital เป็น big data AI อะไรต่างๆพวกนี้นะฮะมันทำให้ โปรไฟล์ของแม้แต่ทุกอาชีพนะฮะมีการปรับเปลี่ยนหมดอะนะอย่างตัวธนาคารเองก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อการแข่งขันของเขาเนี่ยนะฮะและเพื่อจะหาผลประโยชน์ให้กับ ผู้ถือหุ้นต่างๆพวกนี้เขาก็มีการปรับตัวกันมาหลาย cycle แล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่สังเกตดูว่าข้อมูลที่ quote มาจาก ของ SCBI และต่างๆพวกนี้มันก็เป็นตัวส่วนหนึ่งที่เขาแยกออกมาจากตัวฐานของแบงก์หลักอะไรต่างๆพวกนี้หรือกสิกรไทยเองเขาก็ปรับปรุงมา3รอบแล้ว
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นรอบที่3ถ้าจำไม่ผิดนะที่เขาปรับปรุงโครงสร้างภายในเพื่อให้สอดคล้องกับไอ้ทิศทางของตลาด แล้วของเราเราก็เห็น cycle มันโดยทั่วไปนะตั้งแต่
อืม
ATM เข้ามา
ค่ะ
แล้วตั้งแต่ ลักษณะของ ตำแหน่งงานอะไรบางอย่างพวกนี้มันก็ปรับเปลี่ยนไปหมดการปรับเปลี่ยนของ Modern Trade ต่างๆพวกนี้ทำให้ลักษณะของคนไปกระจุกตัวบางแห่งสาขาที่มีต้นทุนในการดูแลทั้งค่าพนักค่าไฟต่างๆพวกนี้หรูๆหราๆทั้งหลายก็ถูกลดเป็นขนาดเล็กๆแล้วเข้าไปทุกแบงก์เนี่ยไม่ว่าจะแบงก์ไหนก็ตามจะมีคนทำงานอยู่ใน front office น้อยมาก
ค่ะ
ที่เหลือก็นี่เขาก็ปรับตัวมาแล้วนะฮะที่หลังที่พอจะทำงานได้ ก็คือเอาไว้เป็น back office นะฮะก็เอาไว้คีย์โน่นคีย์นี่อะไรต่างๆเพราะว่าที่จริงแล้วข้างหน้าที่มันมีทำอะไรกันในระบบอัตโนมัติเนี่ยมันต้องอาศัยข้อมูลเพราะฉะนั้นคนพวกนี้บางส่วนที่ปรับตัวได้พิมพ์ได้เร็วพนักงานแบงก์ทุกคนพิมพ์เร็วทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
ก็สามารถจะทำงาน back office ได้ แต่คราวนี้ที่เราเป็น executive เนี่ยระดับ45 ปีขึ้นไปเนี่ยผมมองในแง่ที่ว่า มันขึ้นกับธุรกิจนะบางธุรกิจเนี่ยอย่างผมเป็นนักวิจัยอาชีพอย่างเงี้ย45 ปีนะโอ้ยังไปไกลนะเพราะตอนนี้ก็เกือบ60 ปีเนี่ยนะมันก็ยังทำงานวิจัยได้ใช้สมองอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ภาคเอกชนโดยทั่วไปเนี่ยเขาไม่ใช่อย่างนั้นนะเขามองในแง่การแข่งขันเพราะฉะนั้นคนที่จะอยู่เนี่ย อาจจะ too late ไปสำหรับการเรียนรู้ที่จะ up skill แล้วจะไปทำงานแข่งกับเด็กหรือ generation ใหม่ อันนี้คือหัวใจสำคัญเพราะ AI ทุกอย่างมันเป็น economy of speed
ค่ะ
คนทำงานเร็วนะทำงานได้แล้วก็พวกนี้ก็ไม่ใช่นะต่างประเทศเขาก็ไม่ใช่จะเกษียณยาวนะ พออายุสัก30-40เขาก็ไม่รับก็ไปทำงานแล้วนะคน gen ใหม่เนี่ยเพราะว่าโดยเฉพาะทำงานที่เกี่ยวข้องกับระบบเทคโนโลยีแล้ว AI หรือว่า Big Data Data Analytics ต่างๆพวกนี้ เขาก็จะ รับคนที่อายุไม่มากนักนะฮะเพราะฉะนั้นพวก45
ค่ะ
ปีก็จะมีจุดอ่อนในแง่ที่ว่าเอ๊ะเขาจะไปไหนดี
อืม
นะฮะพอดีบ้านเราเนี่ยจะดีกว่าหลายๆประเทศนะขึ้นกับว่าไอ้ช่วงที่เขามีเงินสะสมอยู่เนี่ยเขา
ค่ะ
แอบไปซื้อที่ซื้อทางไว้บ้างหรือเปล่า <laughs> คือเราก็เห็นแน่ดีที่ผ่านมามีคน early นะฮะไม่ได้จบสาขาวิศวะไม่ได้อยู่ในแบงก์ก็ตามเนี่ยเขาก็ออกไปประกอบอาชีพในปลูกต้นไม้ใช้ชีวิตที่ชิลๆนะเปิดร้านกาแฟอะไรต่างๆพวกนี้นะซึ่งก็เป็นอาชีพอิสระที่อันนี้คือสิ่งที่เขาควรจะมองเห็นแต่ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะอยู่นะฮะมันก็ไม่ใช่ง่ายเพราะเขาจะต้อง
ค่ะ
upskill ตัวเองใหม่
ค่ะ
ต้องเอาเทคโนโลยีใหม่เข้าไปแล้วก็มองหาด้วยอาศัยประสบการณ์ดั้งเดิมเขาเนี่ยเขาก็มีข้อแนะนำเนาะที่ ในฐานะที่ผมอยู่ใน HR เนี่ยนะเราก็มองในแง่อยู่ก็ต้องปรับปรุงในเรื่องของ บุคลิกท่าทางอยู่ใหม่ว่าอยู่ยังพร้อมอยู่นะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะก็ปรับปรุงเรซูเม่ตัวเองนะ CV ตัวเองให้มันดีๆหน่อยอะไรเงี้ยนะซ่อนๆอะไรที่ไม่ค่อยดีไว้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าใส่ประสบการณ์เยอะๆเข้าไปนะแล้วเราก็มีตลาดแรงงานแล้วนี้เรามีตลาดแรงงานที่ประกาศในออนไลน์สมัครงานเยอะแยะไปนะฮะ
ค่ะ
ใครมีงานทำได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเราสามารถจะลง เข้าไปได้แล้วคราวนี้
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราจะต้องลงไปก็คือในช่วงเวลาที่เราออกจากงานแล้วมีสตางค์อยู่บ้างเนี่ย ถ้ายังอยากจะทำงานต่อไปเนี่ยต้องรีบเข้าไปหาอะไรช่วยเพิ่มเติมต้องไป upskill ใหม่
ค่ะ
ในช่องทางวิธีที่รู้ว่าจะ upskill อะไรเนี่ยนะก็ต้องไปดูในช่องทางที่หน่วยงานทางวิจัยเนี่ยก็ทำเอาไว้ว่าไอ้ตลาดทิศทางตลาดงานสำหรับคนในภาคเอกชนหรือภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะเขาต้องการลักษณะคนแบบไหน แล้วก็ไป upskill ในส่วนนั้นนะฮะให้มันเพิ่มมาได้อย่างน้อยที่สุดก็ digital literacy เนี่ย
ค่ะ
ยังไงก็ต้องปรับปรุงเพราะไม่ทันเด็กเขาแล้ว
อืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ตัวเองสามารถจะพออยู่ได้
ค่ะ
ในระบบเนี่ยนะฮะหรือว่า มีโอกาสที่จะได้ทำงานต่อไปถ้าอยากทำไม่อยากไปกลับไปอยู่กับ ภาคชนบทเกษตรนะฮะก็คงจะต้องทำเป็นมนุษย์เงินเดือนต่อไปเนี่ยแต่ว่าตัวเองก็มี endowment อยู่ส่วนหนึ่งแล้วของตัวเองนะที่ผมพูดถึงเนี่ยพอตัดจากงานมามันจะมีเงินติดตัว3
ค่ะ
ล้าน4 ล้าน5 ล้านมั่งกันแล้วแต่ช่วงอายุนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้เขาก็สามารถจะเอาตัวนี้เป็นงบลงทุน ถ้า5 ล้านบาทนี่น่าจะมีเงินใช้เอาไปลงทุนในกองทุนบางอย่างนี่นะฮะ
อืม
ก็อาจจะได้ผลสัก 7-8% เนี่ยมันก็เยอะอยู่นะฮะมันก็พอที่จะเป็นค่าใช้จ่ายมาผ่อนส่งบ้านผ่อนส่งรถอะไรต่างๆพวกนี้ได้
ค่ะ
นะอยู่ไทยยังผ่อนส่งไม่หมดแต่คนอายุ45นี่
ค่ะ
น่าจะเป็นรถคันแรกคงผ่อนส่งหมดแล้วนะฮะยกเว้นจะซื้อให้ลูกเลย <laughs> ไปอีกเรื่องนั้นนะสำหรับคนมีตังค์ก็ว่ากันไปนะแต่คนทั่วๆไปเขาคิดว่ามัน มีฐานของทุนของตัวเองอยู่ระดับหนึ่งการบริหารจัดการเป็นเรื่องที่สำคัญนะการบริหารจัดการเงิน เมื่อก่อนนี้เราพูดว่าเอ๊ะทำไงพวกอายุที่50 55อันเก่าเนี่ยนะฮะ เราอยากจะให้เขายืดอายุไปในภาคเอกชนแต่เหมือนกันภาคเอกชนเขาก็ไม่อยากจ้าง
ค่ะ
โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเนี่ยเพราะว่า productivity มันขึ้นยาก ก็เรียนรู้ยากเปรียบเทียบกับรับคนใหม่เงินเดือนน้อยทำงานได้เร็ว แต่พวกนี้เขาก็อย่างว่านะฮะเขาก็จะไม่มี loyalty หรือไม่มีอะไรที่คิดจะทำงานแบบยาวๆเหมือนกับคนรุ่นเก่านะ มันก็เลย
ค่ะ
ย้อนแย้งกันนิดหน่อยนะฮะสวนทางกันครับ
ใช่ค่ะน่าสนใจอย่างมากนะคะคือเราเคยได้ยินเรื่องของ สังคมสูงวัยนะคะคนต้องทำงานยาวมากขึ้นนะคะอายุ60ยังเกษียณไม่ได้ต้องทำงานถึง70-80เนื่องจากว่า เรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะที่บีบรัดกดดันนะคะแต่ว่าคือนาทีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทางภาคของธุรกิจเขาก็อยากจะลดต้นทุนนะคะแล้วก็อยากจะใช้สิ่งที่เป็นเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อให้การทำงานเขามีประสิทธิภาพมากกว่านะคะคือก็เลยทำให้เกิดภาพที่ย้อนแย้งแบบนี้เกิดขึ้นแต่ว่า ถ้ามุมของอาจารย์ยงยุทธนะคะคือต่อไปเนี่ยคนเขาว่ากันนะคะ45เนี่ยหรือว่า45เนี่ยเป็น new 60 นะคะก็คือเกณฑ์ใหม่ละนะคะที่องค์กรเขาอาจจะเสนอให้เกษียณนะคะต้องจบการทำงานในวัยนี้แล้วนะคะถ้าไม่ได้มีการพัฒนาตัวเองนะคะคือมันจะเป็นอาจารย์มองว่าเป็นเฉพาะช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ระหว่าง AI disruption หรือว่านี่คือปกติใหม่แล้วที่ต่อไปคนทำงานเนี่ยต้องทำใจแล้วว่า45คือวัยที่เราต้องเตรียมเกษียณหรือเตรียมเปลี่ยนงานเปลี่ยนรูปแบบในการทำงานครั้งใหญ่ของชีวิตค่ะอาจารย์ไม่ใช่60ละ
โอ้ วิตาผมคิดว่าอันนี้เป็นทิศทางใหม่เลยครับ เป็นทิศทางใหม่ของการแวดวงในการทำงานเราจะไม่คิดแม้แต่ว่าจะเกษียณ55เพราะ55นี่ปกติแล้วก็ถ้าจะอยู่ในฐานของประกันสังคมเนาะก็จะได้บำนาญนะแต่อย่า
ค่ะ
ไปคิดฝากชีวิตให้กับประกันสังคมเลยนะฮะ
ค่ะ
ผมพ้นประกันสังคมมาแล้วเนี่ยมันได้เงินไม่ถึง 5,000 บาทหรอกครับต่อเดือนนะสูงสุดแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่อย่าไปพึ่งอันนั้นนะแต่มองในแง่ที่ว่า อายุเกษียณต่อไปเนี่ยเขาคงไม่น่าจะเป็น55อีกแล้วนะฮะผมคิดว่าน่าจะต่ำกว่าเพราะฉะนั้นคนต้องวางแผนว่าต้องทำอะไรในช่วง 30 แล้วไม่ใช่ 40 นะฮะคือหมายให้พอตั้งแต่เริ่มทำงานไปสัก10 ปีเนี่ยนะฮะก็ต้องรีบวางแผนระยะยาวเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินตัวเองต่างๆพวกนี้นะฮะการใช้มันระวังขึ้นในการลงทุนใช่ไหมฮะไม่รู้เป็นว่าคนที่มีพ่อแม่รวยก็ไปอีกเรื่องเนาะแต่ว่าถ้าตัวเองถ้าเกิดจะหาเองทำเองใช้ชีวิตเองเนี่ยคงต้องบริหารจัดการ วางแผนในชีวิตที่รอบคอบกว่าแล้วก็ทิศทางใหม่เนี่ยคงต้องมองในแง่เกษียณไม่ใช่
ค่ะ
สี่ไม่ใช่55น่าจะเป็น45หรืออาจจะก่อนนั้นด้วยในบางอาชีพนะฮะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแต่คือมีมุมมองที่น่าสนใจนะคะเรื่องของระบบการทำงานค่ะอาจารย์คือในเมื่อคือถ้าการเกษียณอายุเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในช่วง 45 นะคะคือเท่ากับว่าระยะเวลาทำงานมันจะสั้นลงไปเลยประมาณ 15 ปีนะคะดังนั้นระยะเวลาการศึกษาหรือว่าการเรียนก็ไม่ควรจะยาวนานเท่ากับปัจจุบันนะคะอาจารย์เห็นยังไงคะระบบการศึกษาต้องปรับหรือเปล่าถ้าระบบแรงงานเขาเปิดโอกาสให้เราทำงานลดลงครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
แต่ถ้าเรามองบางอาชีพนะอย่างธนาคารเนี่ยปริญญาตรีขึ้นไปทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะจบอายุ23
ค่ะ
24ปี
ค่ะ
นะฮะคือในประเทศที่เจริญแล้วปริญญาตรีก็เป็นมินิมัมนะ
อืม
ประมาณ23 25จะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะเขาประมาณอายุ20กว่าเพราะฉะนั้นชีวิตมันก็เริ่มต้นขึ้นในวัย25นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
นะวัยเบญจเพสนี่แหละฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ก็เหลืออีกเวลาทำงานอีกประมาณสัก20ปี
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น20ปีก็ต้องวางแผนให้ดีว่าจะทำอะไรนะแล้วทีนี้มันก็จะมีปัญหาว่าเจนใหม่เนี่ย
ค่ะ
เขาเสี่ยงเขาเนื่องจากบางทีเขาอาจจะมี endowment จากพ่อแม่เนาะมันก็เลยบางทีเขาทำงานไม่ค่อยทนอ่ะ
ค่ะ
คืออันนี้ก็เป็น challenging อีกอย่างหนึ่งแต่ว่ามันก็มีงานลักษณะอย่างที่ว่าในพอดี AI หรืองานนี้
อืม
programming coding ต่างๆพวกนี้มันสามารถจะทำระยะสั้นแล้วก็ได้ตังค์เยอะได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการในชีวิตนี้มันจะแตกต่างไปจากเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นการเรียนเนี่ยของคนที่จะเรียนผมก็ยังแนะนำให้เรียนสายช่างเนาะ คือใครมาเขาว่าเรียนในสายชีวะมากขึ้นนะเพราะสายชีวะนี่ทำงานได้ตั้งแต่ปวช
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ปวสนะฮะ แล้วก็จะถึงถ้าเรียนสูงมาเรียนนี่ปริญญาตรีก็มีแล้วนะเป็นเทคโนโลยีบัณฑิตอะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันในสายเนี่ยก็สามารถจะทำงานไป แล้วก็มีชีวิตที่ สัมผัสลักษณะงานจริง
ค่ะ
ยาวนานขึ้นนะพอมองเห็นอาชีพและอาจจะคิดไม่คิดว่าจะทำงานเป็นลูกจ้างเลยซ้ำถ้าเกิดเขาสามารถจะมีความเชี่ยวชาญอะไรต่างๆคนนี้เขาอาจจะมาคิดเป็น SME เล็กๆเหมือนหรือ Micro Enterprise เล็กๆแล้วก็อาจจะรุ่งเรืองถึงขนาดเป็นสตาร์ทอัพได้ก็เอาชีวิตตัวเองเข้าเป็นคนรวยได้เหมือนกันนะฮะเพราะวิถีชีวิตก็คงจะไม่คิดจะเป็นมนุษย์เงินเดือนคนจะต้องหลีกเลี่ยงถ้าเป็นไปได้ถ้าองค์มีประสบการณ์ใช้ชีวิตจะเรียนในสายที่เป็นเทคโนโลยีสายช่างนี่มากขึ้นแทนที่จะเรียนกันยาวเลยนะฮะก็ยาวตอนนี้คนที่เรียนยาวเป็นจบปริญญาตรีเป็นหนี้กยศกันนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เกือบจะทั้งหมดนะฮะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมาก เพราะฉะนั้นตัวนี้ไอ้ตัวนี้ก็เป็นหนี้ที่ผูกติดตัวมาถ้าเราอยู่อยากเรียนสูงขนาดนี้อยู่ก็ต้องผ่อนส่ง ในหลังจะได้งานทำไปแล้วใช่ไหมแทนที่เอาไปซื้อรถก็ กลายมาว่าต้องมาผ่อนส่งหนี้ตัวเองในการเรียนนะฮะอันนั้นก็
ค่ะ
คือมันไม่จำเป็นต้องเรียนนะสายไม่ต้องเรียนต้องทุนต้องกู้เงินยาวขนาดนั้นนะฮะถ้าไปเรียนเปลี่ยนไปเรียนสายช่างซะเวลามันเราก็ทำงานเสริมไม่ต้องกู้กยศได้เหมือนกันอะไรเงี้ยนะฮะคือวางแผนตั้งแต่เรียนแล้วก็ต้องทำนะว่าตัวเองเนี่ยเหมาะสมที่จะกู้หรือไม่กู้จะจบปริญญาตรีไหมปริญญาตรีคือเป้าหมายสุดท้ายในชีวิตไหมผมว่าไม่ใช่ประเทศจีนหรือประเทศที่ประสบความสำเร็จเนี่ยผู้นี้ผู้เรียนทางด้านโพลิเทคเยอะหรือแม้แต่สิงคโปร์นะฮะโพลิเทคนิคเนี่ยมันเป็นทางออกเพราะมีสายอาชีพ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สายปฏิบัติการที่เขาช่วยเหลือตัวเองได้ครับเวลามีปัญหาในชีวิตครับ
อืมค่ะดังนั้นคือในแง่ของ ระบบการศึกษาระยะเวลานี้อาจจะไม่ใช่ประเด็นนะคะ แต่ว่าสาขาที่เลือกเรียนมากกว่านะคะ อาจจะเป็นประเด็นสำหรับการจะอยู่รอดในตลาดแรงงานในอนาคตต่อไปนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะ อาจารย์ยงยุทธค่ะ คือเราอาจจะได้เห็นภาพของการปรับตัวขององค์กรเหล่านี้ ลักษณะนี้มากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วมันจะกระทบกับตลาดแรงงานในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้หรือเปล่า ภาครัฐหรือว่าระบบเนี่ยควรที่จะมีส่วนในการดูแลบริหารจัดการอย่างไร
ครับ
ถ้ามันจะต้องเกิด การ disrupt นะคะ หรือว่าการปรับเปลี่ยนเรื่องของอายุการทำงาน มันจะทำให้บุคคลจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ในระบบตลาดแรงงานที่ยังเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มีงานทำในระยะเวลาเร็วๆนี้ค่ะอาจารย์
คือผมไม่อยากให้ภาครัฐเป็นภาคที่เป็นหลังพิงให้กับคนไม่มีประสิทธิภาพนะฮะ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มันเรื่องการปรับปรุงโครงสร้าง
ค่ะ
ของระบบราชการเรา ราชการเรามีโครงสร้างบางกระทรวงเนี่ยใช้งบประมาณเป็น 20% ของประเทศเนี่ย นะมีจำนวนมหาศาล มันไอการทำงานเนี่ยเราก็ ไม่ เรื่องการศึกษาบางแห่งเด็กเรียนก็ไม่มีแรงต่างพวกนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครูบาอาจารย์ก็ยังต้องจ่ายเงินเดือนเขาอยู่อะไรต่างพวกนี้เนี่ยการเทให้ออกเนี่ยมันก็น่าจะเป็นทางออกอีกอันหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ในระบบราชการที่สาขาที่นักเรียนก็น้อยอะไรน้อยอะไรต่างพวกนี้นะซึ่งมีตั้ง 4-5 แสนคนในระบบของเราเนี่ยมันมากกว่าระบบแบงก์อีกระบบแบงก์น่าจะมีประมาณสัก2ไม่เกิน3 แสนคนทั้งระบบทั้งส่วนที่เป็น สถาบันการเงินที่เป็นแบงก์กับ non-bank นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยอีกส่วนหนึ่งของราชการเรามีคนมหาศาลหลายล้านคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าเรามองในเรื่องประสิทธิภาพเป็นเรื่องหลักไอ้การต่ออายุให้ทางสถาบันผมก็เคย ทางที่ได้เราก็เคยวิเคราะห์ให้เหมือนกันต่ออายุแต่คนนี้ระบบราชการเป็น นักวิชาการชั้นสูงคนที่เก่งต่างๆกว่านี้นะเขาก็จ้างต่อไปอีกสัก 4-5 ปีอะไรก็แล้วแต่นะฮะในระบบทางด้านของ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมาย ในตำแหน่งต่างๆพวกนี้จะสูงขึ้นไปพออายุมากๆเกิน60 65ไปแล้วเขาก็จับให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เป็นการที่เป็นอุปสรรคต่อเด็กที่รุ่นหลังที่เขาจะเติบโตมาไม่ให้ตัวเองเข้าไปนั่งในตำแหน่งเดิมอีกสัก5 ปี 10 ปีอย่างเงี้ยคนอื่นก็ตาเราห้อยเลยนะฮะมองเอ๊ะเมื่อไหร่ตัวเองจะได้เป็นหัวหน้าศาลโน่นศาลนี่สักทีต่างๆพวกนี้
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีศาลเจ้าให้อยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็บอกว่าโอเคนะก็ทุกคนเขาก็ไปอยู่ในปรับเปลี่ยนไม่ใช่อยู่ในตำแหน่งเดิมต่างๆพวกนี้แต่ก็นั่นเป็นกรอบเล็กๆของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราอยากจะให้อายุยืดอายุไปนะครับในภาคของราชการเฉพาะส่วนที่มันจำเป็นเท่านั้นเองและส่วนไม่จำเป็นก็ควรจะออกมาเราเยอะมีรายการมากเกินไปเราคิดถึงการเพิ่มประสิทธิภาพเหมือนกับเอกชนก็ดีกว่าเอกชนก็ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเพื่อความอยู่รอดแล้วมันวัดกันด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
benefit ราชการตัวชี้วัดเราก็วัดไปอย่างนั้นน่ะ แต่จริงๆแล้วเอาเขาจะทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเนี่ยไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องประสิทธิภาพมันก็ยังจะเป็นประเด็นปัญหากันอยู่นะฮะในส่วนของราชการครับ
แต่ว่าคือดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่าคือคนที่อยู่ในระบบการทำงานของเอกชนปัจจุบันนี้นะคะที่เขาอาจจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงนะคะองค์กรอาจจะ ให้เกษียณก่อนด้วยความต้องการจะใช้ AI เข้ามาบริหารจัดการหรือว่าจัดระบบการทำงานแทนเนี่ยเอกชนคนในระบบแรงงานก็จะต้องดูแลตัวเองวางแผนทางการเงินของตัวเองถูกไหมคะจะไปหวังพึ่งให้รัฐมารับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ยลำบากเพราะว่าตัวรัฐเองก็มีภาระเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ โอ้ย งานภาระเนี่ยอย่างที่ว่าประกันสังคมเนี่ยช่วยเรื่องสวัสดิการอะไรต่างๆพวกนี้นะ
ค่ะ
ยังพึ่งไม่ได้เลย เสียทำงานไปจนอายุ55ปีคอยเป็น20ปี30ปีแล้วก็มีเงินบำนาญนิดเดียวเนี่ยแล้วจะทำยังไงใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันต้องพึ่งรายได้ส่วนอื่นที่เป็นพักกำแรงเราเองอย่างเงี้ยที่ว่าทำยังไงจะให้ได้ในครอบครัวเราอยู่ในระดับที่มัน
ค่ะ
สอดคล้องกับค่าครองชีพนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์คะ สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ของการปลดคนหรือว่าการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการเกษียณในยุคนี้นะคะอาจารย์ประเมินว่าจะกระทบกับตลาดแรงงานไทยอีกมากน้อยแค่ไหนทั้งในปัจจุบันแล้วก็ระยะเวลาอันใกล้นี้ค่ะอาจารย์
คือเรามีให้เลือกนะฮะว่าถ้าเราจะอยู่ในสถานการณ์ corporate ขนาดใหญ่หรือบริษัทขนาดใหญ่ๆเนี่ยนะเขาไม่มีทางเลือกเพราะตัวเขาเองก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เขารับเงินจากคนทั่วไปเพราะฉะนั้นเขาจะต้องดู performance ของเขาก็คือต้องมีกำไร นะกำไรต่อหุ้นต้องมีนะเงินปันผลที่ตอบแทนไปกับเงินที่เขายืมมาลงทุนในธุรกิจเขานะครับแต่เราก็มีธุรกิจที่เป็น SME อีกนะลองลงมาอีกนะฮะพวกนี้ก็ยังขาดคนอยู่นะฮะ
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าขาดคนในเชิงนักบริหารเนี่ยที่มีประสบการณ์ในเรื่องการบริหารการเงินเนี่ยจะมีช่องทางมาลงในขนาดกลาง อุตสาหกรรม SME ขนาดกลางนะฮะซึ่ง เขาขาดผู้เชี่ยวชาญในด้านการบริหารจัดการเรื่องเงินเพราะพวกนี้ไม่งั้นถ้าเราเกษียณไประดับสูงๆอย่างเงี้ยไปขายประกันเนี่ย โอ้ยประกันแบงก์ตอนนี้ถ้าไม่มีเงินประกันเนี่ยขายประกันเราไปฝากแบงก์สังเกตไหมเขาจะขอว่าทำประกันหน่อยได้ไหมอะไรต่างๆพวกนี้ออกมาก็มีประสบการณ์พวกนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ไปช่วยธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กบ้านเราจะดีกว่านะฮะหรือไม่ก็ประกอบอาชีพอิสระทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
SME ซึ่งมีอยู่มากมายมีตั้ง 8-9 แสนแห่งเนี่ยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้เลือกนะให้เลือกทำนะมีอาชีพอีกมากมายและตัวเองมีความรู้นะประสบการณ์ปริญญาตรีบวกกับประสบการณ์ทำงานทั้ง20ปี
อืม ค่ะ
ในแวดวงการเงินตัวเองก็รู้ทางหนีทีไล่ในการที่จะบริหารจัดการเรื่องทรัพย์สินเรื่องเงินรายได้ยังไงนะไม่ต้องไปสอนวิธีการทำบัญชี <laughs> เขาเก่งอยู่แล้วพวกนี้นะน่าจะใช้พวกนี้ให้มีประโยชน์ครับว่าเรายังมีช่องทางให้ตลาดงานในส่วนของ
ค่ะ
SME เนี่ยช่วยพวกนี้ได้เยอะ
ค่ะอาจารย์มองว่าคือจะเป็นเฉพาะกลุ่มธุรกิจธนาคารสถาบันการเงินที่จะเกิดปรากฏการณ์ลักษณะนี้หรือว่า สตาร์ทจากสถาบันการเงินแล้วมันจะลุกลามไปถึง corporate ใหญ่ๆในสาขาอื่นๆด้วยค่ะอาจารย์
มันก็จะมีส่วนของมันมีทุกแห่งพวกนี้เขาจะปรับตัวเร็วตลอดนะฮะแม้แต่นอนแบงก์ก็ตามนะฮะในพวกของบริษัทประกันหรือว่าบริษัทหลักทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะหรือบริษัทเงินด่วนต่างๆที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยนะฮะ ผมก็จะมีบางแห่งก็ไม่ใช่ว่าจะรุ่งเรืองบางแห่งก็ล้มละลายหรือว่า
ค่ะ
อยู่ในฐานะการเงินที่ไม่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องปรับตัวเพื่อจะอยู่รอดเพราะฉะนั้นเรื่องกับหวังว่าเขาจะใช้คนเยอะๆเนี่ย ลืมไปได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันใช้เทคโนโลยีทั้งนั้นใช่ไหม
ค่ะ
เพราะเนี่ยเราอยู่ที่ไหนเราก็โอนเงินได้ทำเงินได้เหมือนกันแม้แต่เราซื้อของต่างๆพวกนี้คนที่มาเกี่ยวข้องกับทำ transaction พวกนี้ไม่ต้องอ่ะตัวคอมพิวเตอร์หรือว่าตัวอัตโนมัติมันทำงานแทนหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในอาชีพ อื่นๆเนี่ยในฐานะอื่นๆผมก็เชื่อว่าในส่วนของเอกชนเขาปรับตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ
ทุกความอยู่แล้วเพราะเขาต้องแข่งขันมันถ้าเขามีลักษณะอย่างแล้วนี้ยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็จะจ้างเท่าที่จำเป็น
อืม
นะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงแม้แต่ในแวดวงด้านบริการก็ตาม
ค่ะ
เราสังเกตในแวดวงสื่อสารแล้วก็จะเห็นว่ามันก็มีการปรับตัวมาเป็นระยะระยะเนาะ
ค่ะ
จำนวนคนที่อยู่ front office เนี่ยน้อยเหมือนกันก็อยู่ใน
ค่ะ
back office บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เกษียณเร็วกันบ้างอะไรเงี้ยนะแต่เป็นนักข่าวอิสระต้องเยอะแยะใช่ไหมฮะ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะ
ค่ะ
เขาต้องทุกอาชีพมันต้องมีการปรับตัวนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้โลกในยุค VUCA World เนี่ยทุกอย่างมันไม่แน่นอนแล้วมันก็ต้องมีการปรับตัวเร็วคนไหนที่ปรับตัวได้รู้เร็วปรับตัวได้ก่อนก็จะอยู่รอด คนไหนปรับตัวช้ามันก็อาจจะต้องยุติธุรกิจของตัวเองนะฮะ มันก็จะเดือดร้อนเหมือนกันในอนาคตนะ